สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา เหมือนเดิมครับ โซนนี้ช่วงอากาศร้อนๆหน่อยๆนี่อยู่สวนฝรั่งพอดีวันนี้ผมมาห่อ ผมก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับว่าหน้าร้อนเนี่ยเราควรห่อฝรั่งไซส์ไหน มันถึงจะไม่ร่วง เพราะว่าปกติเนี่ยอย่างช่วงฤดูฝนฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยลูกเล็กเราก็ห่อได้ไม่ร่วง แต่พอถึงหน้าร้อนห่อลูกที่เล็กไปเนี่ย ร่วงแน่นอนครับ ดังนั้นผมจะพาเพื่อนๆมาดูครับว่าไซส์ที่เราควรห่อในฤดูร้อนเนี่ย เพราะตอนนี้บุรีรัมย์หน้าร้อนร้อนมาก ห่อไซส์ไหนที่มีโอกาสร่วงน้อยที่สุดอ่ะมาดูครับ อ่ะเอาละครับมาดู ในส่วนของฝรั่งของผมจะทำไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับ คือผมจะปลูกตลอดแบบ เก็บตลอดห่อตลอดมีขายตลอดนั่นเอง ผมไม่ได้ทำเป็นรุ่น การทำเป็นรุ่นคือเวลาเขาตัดแต่งกิ่งรอบเดียวห่อครั้งเดียวเก็บผลผลิตชุดใหญ่ไปเลย ของผมจะแตกต่างครับ มีทุกรุ่นครับ รุ่นนู้น รุ่นนี้ รุ่นอย่างนี้ รุ่นกำลังโผล่ และไม่ได้เป็นแค่ต้นเดียว เป็นทุกต้นครับ เพราะเนี่ยรูปแบบการทำของผมจะแตกต่าง นี่ฮะ โผล่มาเต็มเลย โผล่มาหมดครับ ผมจะตัดแต่งกิ่งตลอด ห่อตลอด เก็บตลอด ครับ มาดูครับว่าไซส์ไหนเวลาเราจะห่อในช่วงฤดูร้อน เพราะว่าฤดูร้อนเนี่ยห่อลูกเล็ก ฝรั่งจะร่วง ถ้าเป็นฤดูฝนฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยห่อลูกไซส์ไหนก็ โอกาสร่วงมีน้อย แต่พอถึงฤดูร้อนเนี่ย ผมจะห่อไซส์นี้ครับ ห่อไซส์นี้ ใกล้เคียงเหรียญ10เลยครับ เหรียญ10บวกลบ ไซส์นี้เลย ถ้าเมื่อก่อนผมจะห่อไซส์แบบเหรียญ5บวกลบ ตอนที่เป็นฤดูหนาว ฤดูฝนน่ะห่อง่ายยังไงก็ได้ แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ยห่อลูกเล็กไปร่วง ผมก็มีร่วงมั่งครับ บางทีผมห่อลูกเล็กเกิน จะห่อไซส์แบบนี้เลย ไซส์ที่แบบเหรียญ10บวกลบเนี่ยไซส์นี้ผมห่อเลย เพราะว่าโอกาสที่เขาจะร่วงนี่น้อย <coughs> เพราะว่าไซส์นี้ขั้วจะเหนียวแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดทำปัญหาฝรั่งอยู่กิมจูอยู่เนี่ย เจอปัญหาลูกร่วง ลูกร่วงในอย่างแรกเลยคือ เราจะตัดผมคิดเลยนะครับว่า น้ำไม่พอ ถ้าเราให้ปุ๋ยสม่ำเสมอแล้ว ดอกร่วงลูกร่วงเนี่ย ส่วนใหญ่เกิดจากน้ำไม่พอ แต่ทีนี้พอห่อแล้วร่วงเนี่ย มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าส่วนใหญ่เลยก็จะเกิดกับว่าเวลาเราห่อเนี่ย เราห่อลูกฝรั่งไซส์เล็กเกินไป ลูกร่วงแน่นอน ก็ห่อไซส์ใหญ่หน่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนใหญ่เกินก็ไม่ดีครับ เพราะว่าถ้าใหญ่เกินเนี่ย มันจะทำให้ มันมีแมลงวันทองไปเจาะวางไข่ ห่อไปก็เป็นหนอนเหมือนเดิมครับ ดังนั้นหน้าร้อนแบบนี้ห่อลูกใหญ่หน่อย เอาที่ไซส์เหรียญ10เลยนะครับ เหรียญ10บวกลบ คือบวกลบในหมายถึงว่าใหญ่กว่านิดนึง เล็กกว่านิดนึงได้ แต่อย่าเล็กเกินไป อย่าใหญ่เกินไป นี่ฮะ เหรียญ10บวกลบ ไซส์นี้เลย เวลาผมห่อฝรั่งเนี่ยผมจะเด็ดตรงนี้ออก เพราะว่าถ้าเก็บไว้เนี่ยลูกจะไม่ค่อยใหญ่ ถ้าเด็ดออกลูกจะใหญ่เนี่ยสังเกตดู หลักการก็ง่ายๆครับ ก็คือเขาไม่ต้องหาอาหารมาเลี้ยงในสวนที่มันเลยไปตรงนี้ ก็มาเลี้ยงลูกฝรั่งเลย ถ้าเก็บไว้ก็ต้องไปเลี้ยงสวนตรงนั้น สารอาหารแล้วนั้นก็เสียทิ้งเปล่าเสียไปกับใบ หักทิ้งตรงนี้ได้เลยครับ นี่ก็คือเคล็ดลับหนึ่งครับ เวลาในการทำฝรั่งกิมจู ห่อลูกไซส์ไหนในฤดูร้อน ไซส์ที่ใหญ่หน่อยนั่นเอง ไซส์เล็กปกติเหรียญ5ใช้ไม่ได้ครับ อาจจะร่วง ต้องห่อไซส์ใหญ่หน่อย เนี่ยผมจะห่อไซส์แบบนี้ เหรียญ10บวกลบ ประมาณเนี้ยห่อได้ ผมจะห่อไซส์นี้เลย ดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆเอาไปปรับใช้ในสวนของตัวเอง เพราะว่าผมทำฝรั่งกิมจูตรงนี้มาก็เข้าปีที่8แล้ว ประสบการณ์ของผมก็จะสอนเพื่อนๆว่าผมทำแบบนี้นะได้ผลอย่างนี้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้จะได้เปรียบผม เพราะว่าอย่างน้อยผมได้เคยลองถูกลองผิดมาเยอะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นำไปปรับใช้จะเป็นประโยชน์มากครับ ตรงนี้ ส่วนเพื่อนๆคนใดเจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้ครับฝรั่งกิมจูไม่ยากครับทำง่าย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ